ล่นเกมร้านเกมเป็นวันขโมยเงินพ่อขโมยเงินแม่ไม่ได้ร้านเกมผมไม่คิดนะ
อ๋อ
ไม่คิดที่จะทำด้วย
อย่ารอให้ใครมากำหนดว่าคุณจะต้องเริ่มตอนไหน ตัวคุณเท่านั้นครับที่จะเป็นคนเริ่มได้
เดี๋ยวครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ รายการ Rof Talk นี่เราอยู่กับ แรปเปอร์ชื่อดังหน้าใหม่มาแรง ในปีนี้นะครับ คุณ saxboy
เอ้ยสวัสดีครับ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 
Outside outside going on dinner จองโต๊ะ number one ให้เธอเป็นคนแรกเลยถ้าไม่ได้เธอมาควงแค่ฉันเองก็คงจะแย่เลยจะชูในรูปให้บอลยังคำเดิมว่าฉันไม่เคยเอา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมคำถามแรกก่อนเลยนะครับทำไมถึงต้องเป็น saxboy เป็น แซกโกไม่ได้อะ
ไม่ได้ครับเพราะคนทำเป็นผู้ชาย
อ๋อ
ใช่แล้ว
คนทำเป็นผู้ชาย
เราชอบแซกแซก ทำเพลงเราก็แซกเราก็แซกเราก็แซก
แซก อ๋อคือซิกแซก
เราชอบซิกแซกหาทางไปก็เลยเป็น saxboy
อ๋อเราเป็น saxboy
อ่า
แล้วจุดเริ่มต้น ในการเป็นแรปเปอร์นี่จุดเริ่มต้นมาจากอะไรครับ
หิวขนม
หิวขนม
ใช่
จุดเริ่มต้น <laughs> หิวขนม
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 ผมหิวขนม ผมไม่มีตังค์ซื้อแม่ไม่ให้ตังค์
โอ้
ใช่ผมก็เลยเดินไปร้านมินิมาร์ทเห็นเขาเปิดเพลงพอดีไงเพลงเราชอบเพลงอยู่แล้วอ่ะเราชอบไง
อ๋อ
เราก็เลยแบบเอ้ย เราอยากทำอย่างนั้นมั่งเราอยากมีแบบนั้นมั่ง กลับมาบ้านโทรศัพท์เครื่องหนึ่งหูฟังผมก็จัดเลยตั้งแต่ตอนนั้น
อ๋อเลยเป็นสิ่งที่ชอบ
ใช่ ใช่มันเป็นสิ่งที่ผมชอบ
เพราะว่าไปซื้อ
ขนม
ขนม แล้วถามต่อไปครับ อะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณ เริ่มเป็น saxboy เต็มตัว อะไรเป็นสิ่งที่แรงบันดาลใจ
น่าจะพ่อกับแม่
ผมว่ากับแม่เป็นแรงบันดาลใจ
ใช่ ใช่
support เราอะเนาะ
ใช่เขาก็คอยช่วยคอยอะไรอ่า
ตอนเด็กนี่เคยคิดไหม ว่าจะมาอยู่ในจุดจุดนี้ได้นะ
ไม่คิดนะ ก็เล่นเกมร้านเกมเป็นวันขโมยเงินพ่อขโมยเงินแม่ไม่ได้ร้านเกมผมไม่คิดนะ
อ๋อไม่คิด
ไม่คิด
ว่าจริงตรงนี้ได้
ใช่
โอ้โห
ไม่คิดที่จะทำด้วย
ไม่คิดจะทำด้วย จะทำมาทำไม
ไม่เราชอบไง
อ๋อเราชอบ
เราชอบใช่
อ๋อเราชอบเราก็ต้องทำสิ่งที่เราชอบ
ใช่ผมก็เลยลองทำดูไอ้ไปแบบที่ใจมันรักแม่งชอบว่ะเออก็เลยจัดเลยตามเส้นทาง
อ๋อ อ๋อ อืม
อืม
แล้วมีเนื้อเพลงไหนไหมที่รู้สึกว่าเป็นพิเศษหรือเหมาะสำหรับเราที่สุดมีเนื้อเพลงที่ทำเพลงมาเนี่ย
มี
ท่อนไหนครับ
เพลงใหม่แต่ว่ายังไม่ได้ปล่อย
เพลงใหม่ด้วย
ใช่ครับเพลงใหม่แต่ว่ายังไม่ได้ปล่อยใช่
แต่ยังไม่ได้ปล่อย แล้วคิดค่าว่าจะปล่อยวันไหน
น่าจะเดือนหน้าเพราะว่าเดือนนี้ผมเพิ่งปล่อยไปเดี๋ยวเรา
เพิ่งปล่อยเพลงอะไรอะไร Homeless คนไร้บ้าน
มาเท่าไรยังไงสุดท้ายเลยนั่งเมาอยู่ homeless นั่งเมาอยู่ homeless บอก กับเพื่อนว่าเอาอีกแล้ว
เป็น homeless คนไร้บ้านอ๋อ แล้ว เคยมีช่วงไหนที่รู้สึกหมดไฟไหมแล้ว รู้สึกหมดไฟมีไหม
มีผมบ่อยเลย
คิดว่าจะไม่ทำแล้วเหนื่อย
ใช่มีบ่อย
ด้วยเหตุผลอะไรครับ
เน็ตหมด
เน็ตหมด
ใช่
อ๋อ
มันอัพโหลดไม่ได้ไง
คือเหนื่อย
เออ
เพราะว่าเน็ตหมด
ใช่
อ๋อเน็ตหมด
มันเพลงมันจะไม่เสร็จ
อ๋อคือเน็ตมันหมด
ใช่ใช่ใช่
แล้วคุณจุดไฟในตัวเองขึ้นมาอีกครั้งทำไมเติมเน็ตนะ ต้องอย่างนั้นแหละ
แบบนั้นแหละ
ต้องเติมเน็ต
ใช่ก็เติมเน็ต
เพราะคือไฟมันดับตัวเรามันดับเพราะว่าเน็ตหมด
ใช่ ใช่ อ่าผมก็จุดไฟตัวเองใหม่ด้วยการเติม
จุดไฟตัวเองเติมเน็ต
อ่า
เอาแล้ว นะครับผมเป็นประโยชน์สำหรับเรามาก
ใช
ในครั้ง่นี้นะครับ คำถามต่อไปนะครับ ถ้าให้คุณเลือกหนึ่งศิลปินในวงการแรปเปอร์เนี่ยหรืออะไรที่คุณชอบเนี่ยคุณจะเลือกใครไหม
อันนี้ต้องสลัดผมชอบสลัดมาก โอมสลัด
อ่า โอมสลัน
ใช่ผมรู้สึกว่าไม้ก็ผมลองจากพ่อกับแม่แล้วนี่คือไม้ก็ผมเลย
พี่โอม
เป็นคนที่ทำให้ผมแบบ อยากมีแรงบันดาลใจในการทำเพลงต่อด้วยอะไรด้วยใช่ก็คือโอมสลันเท่านั้น
อ๋อสลันถือว่าเป็นไอดอลใครๆหลายคน
ใช่ ไอดอลใช่หลายคนมากหลายคนมาก
ผมก็ชอบฟังเพลงสลัน
อืม
ชอบเหมือนกัน ถามต่อไปด้วยล่ะแล้วทำไมถึงเลือกคนนี้ครับสลัน
จริงๆเขามี passion เป็นของตัวเองหลายอย่างนะทั้ง mindset ด้วยทั้งเพลงทั้งการโปรโมททั้งเพื่อน อ่ะแล้วก็คติหลายๆอย่างที่เขาเป็นอยู่ผมก็เลยรู้สึกว่าเออชอบในตัวเขาหลายๆอย่างก็เลยต้องเป็นสลันเท่านั้นเพราะว่า หลายๆอย่างก็คงจะคล้ายๆกับผมด้วยที่ผมเป็นอยู่ ใช่
หรือว่าสลันนี่เป็นแบบอย่างใครหลายคน
ใช่ ใช่
คำถามต่อไปนะครับแล้วถ้าคุณคิดว่าถ้าคุณไม่ได้เป็นแรปเปอร์ในปัจจุบันเนี่ย คุณจะเป็นอะไร
น่าจะเป็น
เป็นเด็ก
อืมเป็นเด็ก
อ่าผมเป็นเด็ก
ว่าเป็นเด็กอยู่นะ
ใช่
ครับเป็นเด็กก็เป็นเด็ก แล้วคิดว่า แล้วฝากอยากฝากอะไรถึงคนที่อยากเริ่มทำเพลงไหม แต่ยังไม่กล้าที่จะทำอยากฝากอะไรกับคนที่อยากทำเพลงไหม
ครับ อ่า ครับก็ ลุยเลยครับมีเน็ตมีฝันมีใจรักมีเสียงดนตรีมีคอมลุยเลยครับผมอย่ารอให้ใครมากำหนดว่าคุณจะต้องเริ่มตอนไหนตัวคุณเท่านั้นนะครับที่จะเป็นคนเริ่มได้ respect ทุกคนครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้
แค่นี้
แล้วก็มีฝากช่อง YouTube ครับ saxboy ครับผม IG saxboy ครับผมตามตัวเลยสามารถ
นี่ยังไม่จบนะครับนี่ฝากช่องแล้วนะ
ไปติดตามได้นะคนที่ยังไม่ฟังนะครับเนี่ยติดตามตรงนี้ได้เลยนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้สามารถไป
นี่ยังไม่จบนะครับ ตรงนี้
ใจอัพฟอร์ได้ครับผม
ปากคนตัดนะ
<laughs> ก็ฝากด้วยครับทุกคนเพลงดีมีคุณภาพต้อง
อ่า
saxboy เท่านั้น
แล้วสุดท้ายนี่อยากฝากอะไรให้ถึงคนรุ่นใหม่ ที่อยากใช้แรงบันดาลใจในการ ทำเพลงของคุณไปใช้ไหมครับอยากฟัง
ก็ สู้ๆครับ สุดทางมันไม่ได้ง่ายแต่ก็ไม่ได้ยากถ้าคุณมี passion คุณตั้งใจทำคุณทำไปเรื่อยๆครับผมอย่าหยุด แล้วก็อย่าหมดไฟง่ายๆครับเพราะทุกอย่างทุกสิ่งมันเริ่มจากตัวคุณเองและคุณต้องพยายามผลักดันตัวเองครับผม
นี่นะครับเป็น พี่เซ็กเอ้ยแซกบอย
แซคครับผม แซคบอย
พี่ saxboy ของเรานะครับเป็น แรปเปอร์ไฟแรงไม่มีเพลงใหม่ไหม
อ่า
spoil เพลงใหม่
มี
เรา
ไอ้ผม spoil เหรอ
spoil เพลงใหม่นิดนึง
feel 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 อ่า
นี่แค่ spoil นะ
นี่แค่ลุ้นนะนี่แค่นิดเดียว
เพลงใหม่ Feel Feel
feel feel feeling ไง feeling
อ๋อชื่อเพลงว่าอะไรชื่อเพลง
feeling ครับ feeling ความรู้สึก
Feeling อ๋อ Feeling ความรู้สึกเหมือนเพลง
นี่ความรู้สึก
ความรู้สึก ทีนี้จะเป็นแนวไหนเป็นแนวเศร้า หรือแนว
R&B ดีกว่า R&B mood
R&B แล้วเพลงที่เราทำมานี่เป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรบอกคนดูคนดูได้ไปฟัง
มีทุกแนวที่คุณต้องการครับแต่ว่าพักหลังนี้ผมจะทำแต่แนวล้อมากกว่าแนว Young Money แนว underground ที่คนรุ่นใหม่อาจจะยังเข้าไม่ถึงหรืออาจจะยังไม่เป็นกระแสมากส่วนใหญ่ผมจะ run แต่แนวนี้นะผมสามารถลองเปิดใจฟังกันก่อนได้ครับ
ครับก็ ไปฝากผลงานอะไรไหมครับฝากผลงานติดตามช่องทางไหนจง IG
อ๋อ YouTube IG saxboy เท่านั้นครับผมเฟซไม่มีครับไม่ได้เล่น
ทุก แต่เฟซมีนะครับอยู่ข้างหลังก็
เฟซอยู่ข้างหลังนะครับ <laughs> แล้วก็สตรีมมิ่งนะครับ saxboy ครับเขียนได้เลยไปฟังกันได้ครับผม
ครับผมก็ นี่นะครับผมขอจบ รายการครับผมก็ ฝากนะครับขอจบรายการไว้ตรงนี้ครับก็อย่าลืมนะครับไมค์ดีๆของเรานะครับ
พลาดไม่ได้นะครับ
ไม่ได้เลยถ้าเราไม่มี
คนทำเพลงนี่
ไมค์นี้นี่ ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
แล้วพลาดไม่ได้
ใช่ครับผม
แล้วอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ บอกเฉยๆไม่มีอะไรและนี่นะครับ
นี่ตัวนี้ครับ My Fan Tech นะครับวัยรุ่นเริ่มทำเพลงนะครับงบอาจจะเริ่มต้นหรืออาจจะงบยังไม่บานปลายมากสามารถทำเล่นๆกันได้ก็คือตอนนี้แล้วผมแนะนำเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังใช้อยู่ดีมากนะครับตัวนี้สามารถไปใช้ได้แล้วก็พระเอกของเราครับผมนี่
เราใช้อยู่
โหลดครับผมไม่ดีที่สุดครับผมในจังหวะนี้ที่คุณยังไม่เคยลองแล้วคุณมีตังค์ถ้าคุณแตะได้นะถ้าคุณแตะมันได้คุณไปแตะมันเลย คุณไปเอามันมาใช้เลยเชื่อผม
แต่ มันผมเนี่ย
แตะเป็นผมเนี่ยแล้วคุณเพลงคุณจะมีคุณภาพมากคุณแตะแล้วคุณจะร้องเพราะเลย จริงๆแต่ตอนนี้ผมยังอยู่นี้อยู่
แต่เขาใช้อันนี้นะ แต่อันนี้ดี
แต่นี่ดีคุณเชื่อผมเลย
เอาเลยคุณใช้อันนี้
แต่ใช้นี่อยู่
อ๋อ
แต่อันนี้เราแนะนำอย่างมากๆส่วนอันนี้ก็แนะนำครับผมสำหรับคนงบน้อยถ้ามีตังก็งบนี้เลยดีที่สุด
แล้ว
ประมาณนี้
ประมาณนี้ ขายของก่อน
ขายของ
มันตั้งไว้ก็ขายของแล้วกัน
ไป ผมจะได้เห็น
ครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนมากที่รับชมในวันนี้ก็อย่าลืมกด
ครับผม ใช่ครับ
ไลค์กดติดตามให้แผนกของเราด้วย
กดแชร์ให้แผนกเราด้วย
อย่าลืมไปติดตามช่วงช่องแซก
บอย
เซ็กบอย
แซคครับ
เซ็ก
แซค
อ๋อแซก
แซค แซค
แซกบอย
แซคบอยครับผมไปติดตามได้
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บาย